Hi guys สวัสดีค่ะป้าปื้นค่ะ วันนี้ทำของส่งที่บ้านค่ะ Have so many order from supermarket, so today work from home. Let's see what I do today. วันนี้นะคะป้าปื้นมีออเดอร์ทำแฮมขาหมู chicken corn soup ซุปไก่กับข้าวโพด แล้วก็มี dumpling นะคะ ดิมซัม แล้วก็มี rice paper roll salad roll ทั้งผักและก็ไก่ค่ะ Coriander ผักชี และนี่หัวมัน หัวมันฝรั่ง สวยไหม Beautiful Organic ผักจากสวนที่ป้าปื้นปลูกเองนะคะ หลังบ้าน Mince Vietnamese mince.
อันนี้ทำที่บ้านนะคะ ทำอาหารส่งเยอะเลย วันนี้ซุปหลายอย่าง อากาศหนาว ทำซุปเยอะ มีทั้งซุป มีทั้ง ดัมปิ้ง ติ่มซำส่วนนี้เอาทำสลัด make salad and this one here makes dumpling อันนี้ทำดิมซำนะคะ วันนี้ทำเยอะเลยนะคะ A lot of order today. Too many order. Sell in supermarket. My day off. My day off from work in winery. So make food at home. ทำอาหารส่งที่บ้านนะคะ ส่งเยอะ วันนี้มีเยอะ มีซุป มีอะไรเยอะ นี้ใส่แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันข้นนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ข้นเยอะนะ มันเป็นน้ำซุปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ มันไม่ข้นอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ นี่ค่ะไก่ ก็ใส่ต้นหอม นี่นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จ chicken corn soup ซุปข้าวโพด กินอร่อย อร่อย หน้าหนาว จะเป็นอย่างนี้นะคะ Thank you for watching. See you next time. แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ.